สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อเคนค่ะพ่อเคนเพิ่นก็เป็นผู้ที่ฝันแม่นอีกคนนึงค่ะนี่ก็เป็นคลิปแรกของเพิ่นเนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ะค่ะคุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันลามกค่ะท่านผู้ชมฝันลามกแล้วก็ได้ตัวเลข3ตัวกับ2ตัวมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนำและตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวหนิงก็บ่พลาดค่ะสาวนิ่งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของพ่อเคนพร้อมๆกันค่ะค่ะแต่ก่อนสิไปฟังความฝันของพ่อเคนสาวนิ่งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะค่ะและตอนนี้คุณพ่อเพิ่นก็ได้นั่งทาเพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วเพื่อเป็นการบ่เสียเวลากับไปรับชมรับฟังความฝันของพ่อเคนพร้อมๆกันเลยค่ะไปสวัสดีค่ะคุณพ่อเคนค่
อ่า อ่า
สวัสดีครับพ่อเคนครับ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน channel ครับ
เออ
ค่ะก็ได้มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อเคนเป็นคลิปแรกของเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
คุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าซั่นเมื่อคืนนี่ฝันจังได๋เนาะคุณพ่อเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยฝันไปใส่เบ็ดเนาะ
ค่ะ
ไปใส่เบ็ดบาดนี่ก็มานอนก็มาฝัน
ค่ะ
ฝันว่าผู้หญิงอะนะเพิ่นย่างมาหา
ค่ะ
ย่างมาบาดเพิ่นว่าเบิ่งลายมือให้แหน่ บาดก็บ่ <coughs> อยากเบิ่งของเพิ่นดะ
ค่ะ
เพิ่นก็ คุ้มให้เบิ่ง
อืม
บาดเพิ่นก็ โอ้ย คันบ่อยากเบิ่งลายมืออยากเบิ่งอีหยังเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็จับ <coughs> เพิ่นให้จับอัน ของเพิ่น เพิ่นก็จับของพ่อคือกัน
อืม ค่ะ
เออบาด ถ้าสิวางไหนบาดสิตีเป็นเลขตีไปจังไดจังวะ
อืมถ้าแม่น
อัน
ให้คุณพ่อตีเป็นเลขนี่ คุณพ่อสิตีเป็นตัวใดน้อ
แล้วมันก็45 46นี่ล่ะ
45 46
เออ
เพราะว่าคุณพ่อฝันลามกเนาะ
เออเออ
อันนี้ถือว่าเป็นฝันลามกเนาะค่ะ
เออเออ
ค่ะ
ไอ้เรื่องว่าจะเว้าให้ฟังหยังว่ามันฝัน <laughs> ฝันว่าเป็นตาแก่นะ
อืม บ่เป็นหยังค่ะคุณพ่อบ่เป็นหยังค่ะเพราะว่า
เออ
ฝันลามกกะ
มันสิจังได
คุณพ่อมักตัวเลขตัวใดก็เอาตัวนั้นเนาะค่ะ
เออ
ค่ะแล้วบ่เอากับมือบ่คะมือกำ
กำคันสมมุติว่ากำกับเก่าแล้วคันตีไปเนาะ
อืม
ค่ะ
กำกับเก่า
เก้าเออ
เก้าบัดนี้
เก้า 945 946ไปซั่นติล่ะ
945 946
อืม
เออเออขึ้นลงแน่
เนาะค่ะ คุณพ่อให้ เพราะว่า มือก็หาเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
มือก็หาค่ะ
เออ
แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมหรือ FC เนาะค่ะ
เออ
ต้องการสิตีแตกต่างจากคุณพ่อหรือเคยตีแบบนี้ฝันแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเนาะค่ะพูดคุยกันได้ค่ะ
เออ เออเออ
ครับ
ค่ะบ่าวทองพูนมีหยังสิถามคุณพ่อบ่คะ
บ่มีหยังครับผมพ่อมาแต่ไสครับนี่
มาแต่ ยามเบ็ดจังวะ
พ่อมาแต่ยามเบ็ด
เออ
มานบ่ล่ะพ่อมื้อนี้
บ่
บ่มาน
ถือ ก็มันก็ขาด
อืมคุณพ่อไปใส่เบ็ด
มันถือตัวใหญ่บ่จ้าขาดจังวะ
มันแม่นหยังพ่อถือ
อัน หนูก็ถือปลาก็ถือแต่ว่ามันขาด
มันหลุด
เออ
ขาดแสดงว่าหนู
สายมันเก่านะ
ครับแสดงว่าหนูนี่ตัวใหญ่แห้งเนาะครับเนาะผ้าบ่วงขาด
เออ
ค่ะ
ครับผม
คุณพ่อเคนนี่เคยฝันแบบนี้บ่คะที่ผ่านมา
บ่เคยฝันหรอกฝัน
อืม
จังซี่บ่เคยฝันจังเที่ย
ครับ
ค่ะอันนี้คือฝันครั้งแรกมันบ่ฝันลามกแนวนี้
เออ เออ
อันนี้เขาเอื้อนว่า
อืม
ฮะ
ฝันลามกนะครับเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับผม
อ่า
ก็
ค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์ฝันได้
ครับ
เออ
ค่ะฝันแบบ
ก็มา
มันฝัน
นี้ค่ะ
คุณพ่อ
ไปจังซั่นเนาะ
ครับ
ค่ะ
คุณพ่อเพิ่นก็มาเว้าสู่ ท่านผู้ชมฟัง
เออ
เพื่อ บางที่อาจจะมี FC ท่านใด อยากจะตีเป็นตัวลงตัวเลขเนาะครับเนาะเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็ได้ฝันแนวนี้
เออ
เพิ่นก็ให้ตัวเลขมาพร้อมครับผม
เออ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อเคนเนาะค่ะ
เออ
ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง
ครับ
เออ
ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อเคนเบิดสุขูสุคนค่ะเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกของคุณพ่อเนาะค่ะแต่ว่าคุณพ่อนี่เป็นคนที่ฝันแม่นอยู่ได้ท่านผู้ชม
เออ เออ เออ
ฝันแม่นจนทางช่องได้มาติดตามเนาะค่ะ
อืม
ค่ะแต่เพิ่นบ่เคยเว้าไสค่ะแต่คลิปนี้เป็นคลิปแรกของเพิ่นก็ขอให้โชคๆมั่นๆร่ำรวยมีโชคมีลาภสุขคนเนาะค่ะค่ะขอบคุณพ่อเคนได้หลายค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
ขอบคุณครับ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อเคนค่ะพ่อเคนเพิ่นก็ได้ฝันลามกเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันลามกและตัวเลขในความฝันลามกคุณพ่อเพิ่นก็ให้มาเลยค่ะเลข3ตัวก็คือ945 945 946 946เลข2ตัว45 45 46 46 95 95งวดวันที่16พฤศจิกายน2566ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อเคนที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อเบิดสุขูสุคนค่ะอย่าลืมตัดอย่าลืมกลับอย่าลืมหมุนเด้อค่ะท่านผู้ชมมักตัวใดเอาตัวนั้นอย่าลืมว่าเก้ากับ6เป็นตัวเดียวกันอาจสิกลับหัวก็ได้ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ